พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณบ๊อบลาฟอก นิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงทอดพระเนตรข้าพเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ ห้า ข้อ สามสิบห้าถึงสี่สิบสาม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ ห้า ข้อ สี่สิบสาม พระองค์ก็กำชับห้ามเขาแข็งแรง ไม่ให้บอกผู้ใดให้รู้เหตุการณ์นี้ แล้วจึงสั่งเขาให้นำอาหารมาให้เด็กนั้นรับประทาน คุณบ๊อบลาฟอกเป็นพยานว่า
ในพระคัมภีร์มาระโกบทที่ห้า พระเยซูทรงไล่ผี ทรงรักษาหญิงที่ป่วยเป็นโรคโลหิตตก และทรงทำให้เด็กหญิงเป็นขึ้นมาจากความตาย ผมเดาว่าหลังจากทั้งหมดนั้น พระเยซูคงจะทรงหยุดมือจากการทำงาน และตรัสว่า งานของวันนี้ได้เสร็จสิ้นแล้ว หรือบางที พระองค์อาจจะนั่งลงท่ามกลางฝูงชน เพื่อเล่าถึงทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ นั่นคือสิ่งที่ผมทำเช่นกัน แต่นั่นไม่ใช่วิธีของพระเยซู พระเยซูทรงห่วงใยความต้องการของเด็กหญิงที่เป็นขึ้นมาจากความตาย เธอไม่ใช่เป้าหมายหลักแห่งพระราชกิจของพระองค์ เธอไม่ใช่คนที่ทำให้พระองค์ดูโดดเด่นขึ้น พระเยซูทอดพระเนตรเด็กหญิงคนนี้ เป็นคนที่มีความต้องการและความกลัว ขณะที่คนอื่นๆต่างปลาบปลื้มและประหลาดใจ พระเยซูทรงเห็นว่าเด็กหญิงคนนั้นหิว จึงสั่งให้พ่อแม่ของเธอยกอาหารมาให้เธอ ในสายพระเนตรของพระเจ้า เราไม่ได้มุ่งสู่จุดจบ เราไม่ใช่แค่หนึ่งในหลายๆชิ้นส่วนในรูปภาพตัวต่อสำหรับพระเจ้า เราแต่ละคนเป็นบุคคลที่มีความต้องการและความกลัว พระเจ้าทรงสนพระทัยแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรา ในทุกช่วงเวลา โปรดจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นเรื่องสำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรข้าพเจ้า ความต้องการและทรงห่วงใยข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่รู้สึกว่าตนเองไม่เป็นที่รัก ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกเสมอว่า ไม่มีสิ่งใดที่ไม่สำคัญเกินกว่าที่จะนำมามอบถวายแด่พระองค์ ในฐานะประชากรของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงห่วงใยข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอมา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ